สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีเมษในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ท่านใดที่เกิดราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษนั้นก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะ ว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไร ก่อนฟังคำพยากรณ์ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาด คลิปดีๆครั้งต่อไปนะคะ ชาวราศีเมษในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ ในเรื่องของชีวิตของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ครั้งใหญ่ มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้ชีวิตของคุณต้องเปลี่ยนไปจากรูปแบบเดิมๆนะคะ เป็นช่วงที่ดวงเปลี่ยนถ่ายนะคะ หรือเป็นช่วงที่ฟ้าเปิดนะคะ หรือชาวราศีเมษเนี่ยท่านใดที่เคย กระทำสิ่งใดไว้ ดำเนินการสิ่งใดไว้ หรือตั้ง ตั้งเป้าหมายอะไรไว้เนี่ยนะคะ จะเป็นช่วงที่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณ มีโอกาสที่จะทำในสิ่งนั้นสำเร็จนะคะ หรือเป็นไปตาม เป้าหมายที่คุณตั้งไว้นะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่ชีวิตของคุณเนี่ยจะมีความท้าทายมากขึ้น ทำอะไรจะ ราบรื่นหรือ อุปสรรคต่างๆที่มันมีเข้ามาใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ถ้าพบเจอก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่าชาวราศีเมษเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเข้าใกล้ศาสนามากขึ้นนะคะ หรือเข้าไปข้องเกี่ยวเกี่ยวกับการศาสนาพิธีทางพิธีกรรมทางศาสนาหรือ สนใจในศาสตร์ลี้ลับสนใจในศาสนามากขึ้นนะคะ หรือเข้าใกล้พระสงฆ์นะคะ เข้าวัดเข้าวาทำบุญตักบาตรมากขึ้นจะเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ชาวราศีเมษช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะหัวดื้อหัวรั้นหัวปฏิวัติหัวเผด็จการด้วยเช่นกัน นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะ ไม่ยอมให้ใครมาบงการ ชีวิต คุณได้ง่ายนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีเมษเนี่ยความคิดของคุณสมองสติปัญญาคุณจะ คิดไกลไปกว่าผู้อื่น คิด แปลกกว่าผู้อื่นนะคะ หรือทำอะไรเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะทำแปลกๆ ทำอะไรแปลกๆ แหวกแนวกว่าคนรอบข้างคนอื่นด้วยเช่นกันนะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่า ชาวราศีเมษเนี่ยนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการทำงานนะคะต่างๆเนี่ย เรื่องงานจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากนะคะ มีความก้าวหน้าทางการงานหรือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของตน วางแผนจัดการอะไรทางการงานไว้ก่อนหน้าที่ผ่านมา ต้องบอกว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ งานต่างๆ กิจกรรมทางการงานต่างๆ จะเติบโตก้าวหน้าขยับขยายหรือสำเร็จผลเป็นไปตามที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะ เรื่องงานเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่คุณจะมีความวิริยะอุตสาหะทางการงานเป็นอย่างมาก หรือเป็นช่วงที่คุณจะเจ้ากี้เจ้าการในการทำงานเจ้าระเบียบมากขึ้น การทำงานคุณจะเป๊ะ นะคะ มีการในเรื่องของการทำงานเนี่ยมีโอกาสที่จะผิดพลาดน้อยมาก รวมไปถึงเรื่องงานงานจะมากขึ้นนะคะ แล้วก็คุณจะได้รับภาระความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นนะคะ มีความรับผิดชอบที่สูงขึ้นกว่าเดิม การทำงานทำงานในอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะมีความโชคดี มีความก้าวหน้าทางการงาน มีโอกาสดีๆ เรื่องงานเข้ามาเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ส่วนเรื่องงานดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีเมษในข้อดีก็ยังมีข้อเสียจุดเสียจุดด้อยก็คือว่าคุณจะมีศัตรู เกิดขึ้นในที่ทำงาน นะคะ งานใดๆที่ทำอยู่เนี่ยจะมีคนอิจฉาริษยา มีศัตรู มีคนไม่ชอบ มีคนไม่ชอบ คุณในเรื่องของความสามารถของคุณนะคะ การทำงานใดๆก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะมี มีคนอื่นเข้ามาจุ้นจ้านงานคุณเช่นมีเพื่อนร่วมงานบางคนมาจู้จี้ขี้บ่นในงานของคุณ มีเพื่อนร่วมงานบางคนมาก้าวก่ายในงานของคุณเกิดขึ้น นะคะ ในเรื่องดีก็มีจุดด้อยด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนมีโอกาสมีศัตรูทางการงาน มีคนไม่ชอบ มีคนกลั่นแกล้งทางการงาน หรือจะแปลว่าชาวราศีเมษนั้น กิจกรรมทางการงานที่คุณทำอยู่มีโอกาสถูกช่วงชิงผลงานไปนะคะ ยิ่งท่านใดถ้าทำงานข้าราชการเนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้ผู้น้อยเนี่ย แล้วคุณทำผลประโยชน์ คุณมีผลงานโดดเด่นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าผลงานคุณก็จะไป เป็นผลพวงได้ของ ผู้บังคับบัญชาหรือเจ้านายคุณนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้หรือเพื่อนร่วมงานบางคนเนี่ย เขานำผลงานของคุณไปนำเสนอ หรือเขาได้ผลประโยชน์จากผลงานที่คุณกระทำไว้ก็ก็ว่าได้นะ ในดวงชะตาที่โชว์มานะคะ แล้วก็ต้องระวังการวิวาทะนะคะ หรือชาวราศีเมษในเรื่องของการสื่อสาร การพูดคุยต่างๆเนี่ยมีโอกาสผิดพลาดได้นะคะ การที่คุณจะสื่อหรือสื่อสารใดๆหรือเอ่ยวาจาใดๆออกไปเนี่ย มีโอกาสที่จะสื่อสารผิดพลาด ทำให้คนที่เขารับฟังในเรื่องของคำพูดนั้นๆเนี่ยเขาตีความผิดได้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ สุขภาพชาวราศีเมษนะคะ ระวังเกี่ยวกับระบบปากและฟัน ความจำหลงๆลืมๆด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภลาภผลต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสมีโชคเกี่ยวกับขั้นเกี่ยวกับตำแหน่ง โชคเกี่ยวกับการทำงานนะคะ เช่นมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำอะไรทางการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีแนวโน้ม มีแนวโน้มที่ดีในการที่ทำงานแล้วมันสำเร็จผลตามเป้าหมายต้องว่าอย่างนี้นะคะ แล้วลาภผลทางการงานเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษคุณจะ มีสติปัญญาที่ เฉียบแหลมนะคะ มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด ทำการสิ่งใดที่ใช้ปัญญาใช้ความคิดคุณจะสามารถ ตัดสินใจไตร่ตรองในสิ่งสิ่งนั้นได้เป็นอย่างดี เป็นช่วงที่ชาวราศีเมษนั้น คิดถูกทำถูกตัดสินใจ ใดๆถูกต้องนะคะ เป็นช่วงที่ถ้ามีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจใดๆเนี่ยให้คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเองได้เลยว่า ถ้าตัดสินใจในสิ่งนั้นแล้วนะจะเป็นสิ่งที่ถูกที่สุด แล้วนะคะ ดวงโชว์มาในลักษณะนี้ มีโอกาสมีโชคมีลาภผลจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเกื้อกูลหนุนนำดวงดวงชะตาของคุณอยู่นะคะ หรือจะแปลว่าชาวราศีเมษเนี่ย ควรเข้าหาบัณฑิตเข้าหาผู้รู้เข้าหาคนที่เป็น ครูอาจารย์จึงจะดีนะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จึงจะดีนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าถ้าเป็นในเรื่องของ ความรักต่างๆสำหรับคนโสด คนโสดเนี่ยเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะ ได้เจอคนที่มีขั้นมีตำแหน่งมีเพศเป็นเพศตรงข้ามที่มีขั้นมีตำแหน่งหรือเป็น เป็นข้าราชการหรือทำงานในหน่วยงานของรัฐนะคะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะคะ หรือชาวราศีเมษเป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์นะคะต่อคนรอบข้างต่อเพศตรงข้ามแล้วก็คุณจะเจ้าชู้ด้วยนะคะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษมีโอกาสเจอคนเจ้าชู้ เข้ามานะคะแล้วก็ตัวคุณก็ ก็ก็เจ้าชู้ด้วยเช่นกันยังยังไม่จริงจังกับใครไม่คิดที่จริงจังกับใครก็ว่าได้นะคะในเรื่องของความรักส่วนความรักชาวราศีเมษท่านใดที่คบหาดูใจกับใครอยู่เนี่ย ก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เกิดขึ้นแต่ก็ไม่วายจะเจอคนเจ้าชู้นะคะ ต่อมาคนคนมีคู่คนมีคู่ก็เป็นช่วงคุณกับคู่เนี่ยมีโอกาสที่ได้ทำกิจกรรมดีๆร่วมกันนะคะมีโชคมีลาภจากคนรักเกิดขึ้น